ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะพามาทำการตอนต้นมะละกอนะครับ นี่ครับมะละกอข้างบ้านนะครับ ต้นนี้จะเป็นต้นผู้นะ ต้นผู้ดูดอก ไม่มีลูกนะครับต้นนี้ นี่เขาเกิด เขาน่าจะเป็นลูกของต้นใหญ่ๆนี้ครับ อันนี้เป็นพันธุ์สอนแดงครับ ผมปลูกไว้นานแล้วแต่กินไม่ทันสักทีครับ สอยไปขายก็ไม่ทัน ครับ อันนี้เขาสุกแล้ว ผลเขาสุกแล้วเขาร่วงนะครับ เนี่ยร่วงลงมา อันนี้น่าจะเป็นเมล็ดเขาครับ แต่นี่มีสองต้นเป็นต้นตัวเมียครับ แต่เขาสูงครับ นี่สูงท่วมหัวผมแล้วเนี่ยผมยืนอยู่ลูกเขาประมาณ สูงเท่าหน้าผากแล้ว แต่เขาอยู่ใกล้กันครับสองต้นนี้นะครับ ผมจะตอนลงมาทั้งสองต้นเลยนะครับ ตอนให้เตี้ยๆนะครับ ผมจะทำเป็นมะละกอต้นเตี้ยนะครับ แต่ต้นผู้นี้ ผมจะเอาไว้นะครับ ผมว่าจะ ตัดตรงนี้แล้วหายอดพันธุ์ดีๆนะครับ มาเสียบ ก็สามารถเป็นต้นตัวเมียได้นะครับ หาพันธุ์ดีๆมา แต่ตอนนี้ผมยังไม่มียอดนะ ผมจะ พาตอนสองต้นนี้ก่อน โอเคครับ ไป ทำตุ้มตอนกันต่อนะครับผม ครับ อุปกรณ์นะครับ ผมจะใช้ขี้เลื่อยนะครับ จากการเพาะชำนะครับ อันนี้ผมเพาะชำต้นฝรั่งไว้ครับ มันตายนะครับสองต้นนี้ใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับ อันนี้ผมเป็น ขุยมะพร้าวนะครับ ไม่ใช่ขี้เลื่อยเนาะพูดผิด เป็นขุยมะพร้าวนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีขุยมะพร้าวแล้วก็ถุงนะครับ ถุงร้อนนะครับ ขนาด6x10นะครับ หนังยางด้วยนะครับสองต้นใช้หนังยางสองเส้นนะครับ แล้วก็มีดทำครัวเราธรรมดาครับ แต่ให้คมๆหน่อยนะ คมๆหน่อยล้างทำความสะอาดให้ดีนะครับ อย่าให้มีเชื้อโรคนะครับผม แล้วก็กรอกใส่ถุงไว้นะครับ
I never see you happy. You always treat me badly. You say you always tired, and you're mad. Why don't you get a life and leave the blame behind? And I can be
นะครับ หลังจากเรานะครับ ได้ตุ้มตอนนะครับ ตุ้มตอนมาสองตุ้มแล้ว อันนี้ครับ เราไม่ต้องรัดแน่นนะครับ ไม่ต้องกดแน่นนะครับ นะมาลงมือทำกันเลยครับผม ขั้นแรกนะครับ เราก็ให้ต้นมะกอสูงขนาดไหนนะครับ ก็ ตัดออกแบบนี้เลยครับ นะครับผมจะเอาต้นสูงประมาณนี้ครับ ผมจะทำอยู่ประมาณนี้นะ เอามีดนะครับเฉือนขึ้นให้มีรอยแผลนิดนึงนะครับ เฉือนขึ้นอย่างนี้ให้มีรอยแผลนิดนึงแล้วก็ ใช้ ไม้นะครับ ใช้ไม้เสียบลูกชิ้นแล้วนะฮะเอาไปล้างทำความสะอาดให้ดีอันนี้ผมล้างมาแล้วครับ แล้วก็ ไปคัดไว้นะครับ ให้แผลมันอ้าวนิดนึงนะครับ เพื่อจะให้มีช่องว่างให้มันเกิดรากออกมาครับ ตัด ตัดอาหารตัดเส้นใยอาหารนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ เดี๋ยว ไม่ถนัด ตัดเฉียงขึ้นไปอย่างนี้ครับ มีดต้องคมๆนะครับ นิดนึงครับ เข้าไปประมาณ ไม่ถึงครึ่งต้นนะครับเนี่ยฮะเฉียงขึ้นอย่างนี้ เห็นไหม พอ แล้วก็ ตัดไม้นะครับ เนี่ยฮะ ประมาณเดี๋ยว เหยียบขากล้องทั้งนั้น ผ่าครึ่งก็ได้ครับ ไม่ต้องให้ หนามากนะ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ทำให้แผลมันเปิดนะครับ แบบนี้นะครับนี่ใช้ได้แล้ว นี่ฮะ ซูมให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยฮะตรงนี้ นะครับตานิดนึงจากนั้นก็ตุ้มตอนมาตัดเลยครับ นี่ตัดตุ้มตอนข้างนึงนะครับ ผ่าลงเลย ผ่าอย่างนี้ แล้วก็แยกครับ แยกตุ้มตอนก็ ไม่ต้องบีบขี้เลื่อยให้แน่นนะครับ เนี่ยครับตอนนี้ แล้วก็ประกบเลย เดี๋ยวขอใช้มีเชือกฟางด้วยนะครับ ประกบเข้าตรงนี้เลยนะครับ เข้าตรงนี้เลย ผมขอเอาอันนี้ลงข้างล่างดีกว่าครับ ปึ๊บ นี่ครับ เดี๋ยวแบะออกเลยอุ้ม ตรงนี้ไปเลยครับ จากนั้นก็ เชือกนะครับ รัดเลย ไม่ถนัด ยืนไม่ถนัด รัดนะ รัดให้แน่นเลยครับ รัดบนรัดล่างนะครับ เนี่ยมันจะเป็นการทำให้ มะละกอเราต้นเตี้ยนะครับ อันนี้ก็ใช้ได้ผลเหมือนกันนะครับ สูตรบ้านๆนะครับทำง่ายๆใครก็ทำได้ครับ นะครับทำให้แน่นๆนะบีบเข้าหน่อย นะครับตุ้มตอนก็อยู่ประมาณนี้ครับเดี๋ยวนะ ประมาณนี้ นะครับ ไม่มีอะไร ยากนะครับ จากนั้นก็ รอครับผม รอประมาณ4 อาทิตย์นะครับ1 เดือนนะครับรากเขาจะออกเต็มนี่นะครับเดี๋ยวเราก็ตัดตรงนี้ แล้วก็ไปปลูกในที่ที่เราต้องการได้เลยแล้วต้นตอต้นนี้ครับ เราสามารถตัดตรงข้างล่างนะครับ ตัดข้างล่างแล้วก็ทีนี้มันจะมีท่อน้ำเลี้ยงอยู่ใช่ไหม เราเอายอดพันธุ์ดีๆถ้าเรามียอดพันธุ์ดีๆมาเสียบนะครับ ทำการเสียบ แต่ทำให้มันต้นเตี้ยๆก็ได้ครับ อันนี้คือเทคนิคการทำมะละกอต้นเตี้ยนะครับ เดี๋ยวอีก1 เดือนมาติดตามชมนะครับเดี๋ยวผมจะทำ ต้นนี้ให้เสร็จ นะครับ ครับก็จบกันไปนะครับสำหรับคลิปการทำ ตุ้มตอนมะละกอนะครับเพื่อจะทำให้เป็นมะละกอต้นเตี้ยนะครับผม ถ้า ใครที่ติดตาม ชมคลิปนี้แล้วเห็นว่ามีประโยชน์นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับช่อง นายแพทย์เกษตรพันมือนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำ คลิปดีๆออกมาเรื่อยๆนะครับ เป็นเทคนิคทางด้านการเกษตรนะครับหรือความรู้ต่างๆทางด้านการช่างนะครับผม เดี๋ยวจะถ่ายทอดทางช่อง YouTube ช่องนี้นะครับ ออกมาเรื่อยๆนะครับผม ฝากกดติดตามด้วยครับผมสวัสดีครับผม
You always treat me badly. You say you always start, and you're mad. Why don't you get a life and leave the blame behind? And I can't live without you, without you. What we made a plan, we did not care. Was a mistake. What?